คุณเคยสงสัยไหมว่าอาหารง่ายๆอย่างหนึ่งสามารถเปลี่ยนสุขภาพและพลังชีวิตของคุณได้อย่างไร และถ้าฉันบอกคุณว่า มันเทศ ธรรมดาธรรมดาไม่เพียงแต่อร่อยแต่ยังเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่สามารถปฏิวัติสุขภาพของคุณได้ล่ะ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณไปค้นพบประโยชน์ที่น่าทึ่งของการกินมันเทศทุกวัน ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ พร้อมด้วยเคล็ดลับที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันตั้งแต่การช่วยเสริมสุขภาพดวงตาปรับปรุงระบบย่อยอาหารไปจนถึงการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดมันเทศกำลังจะกลายเป็นดาวเด่นในเมนูของคุณ รอจนถึงตอนท้าย เพราะคุณไม่อยากพลาดวิธีที่มันเทศอาจช่วยป้องกันปัญหาสุขภาพในระยะยาวได้อย่างแน่นอนพร้อมไหม ไปเริ่มกันเลย
พลังทางโภชนาการของมันเทศ มันเทศไม่ได้เป็นเพียงอาหารสีสันสดใสบนจานของคุณเท่านั้น แต่มันยังเป็นซูเปอร์ฟู้ดที่อัดแน่นด้วยสารอาหารมากมาย ซึ่งมอบประโยชน์ให้กับร่างกายคุณอย่างเหลือเชื่อทำให้มันเทศกลายเป็นวัตถุดิบที่ควรมีติดครัวมาดูกันว่าทำไมรากพืชชนิดนี้ถึงสมควรได้รับตำแหน่งสำคัญในครัวของคุณ เริ่มจากวิตามิน A กันก่อนมันเทศขนาดกลางเพียงหนึ่งหัวสามารถให้วิตามิน A ได้มากกว่า 400% ของปริมาณที่แนะนำในแต่ละวันวิตามิน A ถูกแปลงมาจากเบตาแคโรทีนสารสำคัญที่ทำให้มันเทศมีสีส้มสดใสสารต้านอนุมูลอิสระนี้ช่วยดูแลดวงตาได้เป็นอย่างดีมันช่วยพัฒนาการมองเห็นในที่มืดป้องกันอาการตาแห้งและปกป้องกระจกตาเพื่อให้ดวงตาของคุณแข็งแรงและมีสุขภาพดีเมื่อคุณอายุมากขึ้นไม่น่าแปลกใจเลยที่มันเทศได้รับการยกย่องในหลายวัฒนธรรมทั่วโลกมาอย่างยาวนาน
แต่ประโยชน์ของวิตามิน A ไม่ได้หยุดอยู่ที่ดวงตาเท่านั้นมันยังเป็นสารอาหารสำคัญสำหรับระบบภูมิคุ้มกันของคุณอีกด้วยวิตามิน A ช่วยสร้างเซลล์เม็ดเลือดขาวซึ่งเสริมสร้างการป้องกันเชื้อโรคและการติดเชื้อช่วงฤดูไข้หวัดใหญ่การเพิ่มมันเทศในมื้ออาหารของคุณอาจเป็นตัวช่วยสำคัญที่ทำให้ร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคได้ดีขึ้น ถัดมาเรามาพูดถึงวิตามินซีซึ่งมันเทศก็อุดมไปด้วยเช่นกันวิตามินซีเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของการเสริมภูมิคุ้มกันแต่คุณรู้ไหมว่ามันยังมีความสำคัญต่อสุขภาพผิวอีกด้วย ด้วยการช่วยกระตุ้นการผลิตคอลลาเจนวิตามินซีช่วยรักษาความยืดหยุ่นของผิวและลดริ้วรอยแห่งวัยเช่นริ้วรอยลึกและตีนกานอกจากนี้มันยังช่วยเร่งการหายของบาดแผลได้อีกด้วย ดังนั้นอาหารที่อุดมด้วยมันเทศสามารถช่วยให้ร่างกายของคุณฟื้นตัวจากการบาดเจ็บได้เร็วขึ้น
อีกหนึ่งสารอาหารสำคัญในมันเทศที่หลายคนมักมองข้ามคือแมกนีเซียม ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพโดยรวมแมกนีเซียมเป็นที่รู้จักในฐานะตัวช่วยในการลดความเครียดช่วยให้คุณผ่อนคลายและส่งเสริมการนอนหลับที่ดีขึ้นนอกจากนี้ยังช่วยสนับสนุนการทำงานของกล้ามเนื้อและระบบประสาททำให้แมกนีเซียมเป็นสิ่งสำคัญสำหรับผู้ที่มีไลฟ์สไตล์ active ไม่เพียงเท่านั้นแมกนีเซียมยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดและสนับสนุนกระบวนการผลิตพลังงานทำให้มันเทศเป็นตัวเลือกที่ชาญฉลาดสำหรับผู้ที่กำลังจัดการกับโรคเบาหวานหรือหลีกเลี่ยง นิ่งภาวะน้ำตาลตก และเราจะไม่ลืมพูดถึงใยอาหาร มันเทศเป็นแหล่งใยอาหารชั้นยอด โดยเฉพาะใยอาหารชนิดไม่ละลายน้ำ ซึ่งจะช่วยเพิ่มปริมาณในลำไส้ของคุณทำให้การขับถ่ายราบรื่น และช่วยป้องกันอาการท้องผูกนอกจากนี้ใยอาหารยังช่วยดูแลสุขภาพหัวใจ โดยลดระดับคอเลสเตอรอลและรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ซึ่งมีความสำคัญมากสำหรับผู้ที่พยายามจัดการหรือป้องกันโรคเบาหวานประเภท 2
แต่นั่นยังไม่ใช่ทั้งหมดมันเทศยังมีปริมาณเล็กน้อยของแร่ธาตุที่จำเป็นอื่นๆ เช่นโพแทสเซียม ซึ่งช่วยรักษาสมดุลของอิเล็กโทรไลต์และควบคุมความดันโลหิตอีกทั้งยังมีแมงกานีส ซึ่งเป็นแร่ธาตุที่มักถูกมองข้ามแต่มีบทบาทสำคัญต่อสุขภาพของกระดูกและระบบเผาผลาญ สิ่งที่ทำให้มันเทศโดดเด่นยิ่งขึ้นคือพลังของสารต้านอนุมูลอิสระนอกจากเบตาแคโรทีนแล้วมันเทศยังมีสารต้านอนุมูลอิสระชนิดอื่นๆที่ช่วยต่อสู้กับอนุมูลอิสระในร่างกายของคุณอนุมูลอิสระเหล่านี้สามารถก่อให้เกิดความเครียดออกซิเดชันซึ่งนำไปสู่การอักเสบและโรคเรื้อรังเช่นโรคหัวใจและมะเร็งการกินมันเทศเป็นประจำจะช่วยให้ร่างกายของคุณมีเครื่องมือที่จำเป็นในการต่อสู้กับผลกระทบเหล่านี้
อย่าลืมมันเทศสีม่วง มันเทศชนิดนี้อาจไม่ได้รับความนิยมมากเท่ามันเทศสีส้ม แต่เต็มไปด้วยแอนโทไซยานิน ซึ่งเป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่เชื่อมโยงกับประโยชน์ต่อสุขภาพมากมาย งานวิจัยแสดงให้เห็นว่าแอนโทไซยานินสามารถลดการอักเสบ ปรับปรุงการทำงานของสมอง และลดความเสี่ยงของมะเร็งบางชนิดได้ สรุป มันเทศไม่ใช่แค่อาหารที่อร่อยและหลากหลายเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งพลังงานทางโภชนาการ ที่มีประโยชน์หลากหลายตั้งแต่การดูแลสุขภาพตาเสริมภูมิคุ้มกัน สนับสนุนสุขภาพหัวใจ ไปจนถึงการต่อสู้กับการอักเสบ และสิ่งที่ดีที่สุดคือมันเทศสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายวิธีไม่ว่าจะอบบดหรือปั่นเป็นซุป
เมื่อพูดถึงคาร์โบไฮเดรตคุณอาจรู้สึกสับสนกับตัวเลือกมากมายเช่นข้าวขนมปังพาสต้าหรือมันฝรั่งแต่คาร์โบไฮเดรตทั้งหมดไม่ได้มีคุณค่าทางโภชนาการเท่ากันและมันเทศนั้นโดดเด่นกว่าใครในฐานะตัวเลือกที่ดีกว่ามาดูกันอย่างใกล้ชิดว่ามันเทศเปรียบเทียบกับตัวเลือกคาร์โบไฮเดรตทั่วไปอย่างไรและทำไมมันเทศถึงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสุขภาพของคุณ มันเทศ vs มันฝรั่งขาว เริ่มจากมันฝรั่งขาวซึ่งเป็นที่นิยมในหลายครัวเรือนถึงแม้ว่ามันฝรั่งขาวและมันเทศจะมีลักษณะคล้ายกันในฐานะอาหารแป้งและให้พลังงานแต่คุณค่าทางโภชนาการแตกต่างกันอย่างมากมันเทศอุดมไปด้วยเบตาแคโรทีนซึ่งแทบไม่มีในมันฝรั่งขาวเลยนั่นหมายความว่ามันเทศช่วยให้คุณได้รับวิตามินเอที่สำคัญต่อสุขภาพดวงตาภูมิคุ้มกันและการฟื้นฟูผิวในขณะที่มันฝรั่งขาวไม่สามารถทำได้
นอกจากนี้มันเทศยังมีดัชนีน้ำตาลในเลือด GI ที่ต่ำกว่ามันฝรั่งขาว ซึ่งหมายความว่าอาหารที่มี GI สูงจะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงอย่างรวดเร็วตามด้วยการลดลง ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกเหนื่อย และหิวอีกครั้งในทางกลับกันมันเทศจะปล่อยพลังงานออกมาอย่างช้าๆให้พลังงานที่สม่ำเสมอ และช่วยให้อิ่มนานขึ้นทำให้มันเทศเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำตาลในเลือดหรือน้ำหนักตัว มันเทศ vs ข้าว ถัดมาเรามาดูข้าว ซึ่งเป็นคาร์โบไฮเดรตหลักในหลายประเทศข้าวขาวแม้จะสะดวก และทำให้อิ่มแต่มีคุณค่าทางโภชนาการน้อยมากข้าวขาวมักถูกเรียกว่าคาร์โบไฮเดรตเปล่า เพราะให้พลังงานแต่ขาดใยอาหารและสารอาหารที่ร่างกายต้องการในขณะที่มันเทศอุดมไปด้วยใยอาหาร ซึ่งไม่เพียงช่วยการย่อยอาหารแต่ยังช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและคอเลสเตอรอลให้คงที่
อีกหนึ่งข้อได้เปรียบของมันเทศคือความหลากหลายในการทำอาหารขณะที่ข้าวมักจะเป็นเมนูข้างจานมันเทศสามารถเป็นพระเอกของจานได้ไม่ว่าจะอบบดหรือทำเป็นเส้นบะหมี่มันเทศสามารถเพิ่มเนื้อสัมผัสและรสชาติให้กับมื้ออาหารของคุณได้หลากหลาย มันเทศ vs ขนมปังและพาสต้า ขนมปังและพาสต้าเป็นอาหารที่หลายคนโปรดปรานแต่ส่วนใหญ่ทำจากธัญพืชขัดสีซึ่งกระบวนการนี้ได้ลบใยอาหารและสารอาหารที่มีประโยชน์ออกไปทำให้อิ่มได้น้อยกว่าและยังอาจทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็วอีกด้วยในขณะที่มันเทศมีใยอาหารสูงมากเป็นตัวเลือกที่ดีกว่า
ตัวอย่างเช่นแทนที่จะทานแซนด์วิชลองทำมันเทศอบเป็นขนมปังดูเพียงแค่หั่นมันเทศตามยาวนำไปอบหรือปิ้งจากนั้นใส่ท็อปปิ้งตามใจชอบเช่นอะโวคาโดไข่ หรือเนยถั่วมันเป็นทางเลือกที่อร่อยและอุดมด้วยสารอาหาร มันเทศ vs ควินัว สุดท้ายมาพูดถึงควินัวซึ่งมักถูกขนานนามว่าเป็นซูเปอร์ฟู้ดควินัวมีโปรตีนและกรดอะมิโนสูงแต่ไม่ได้ให้เบตาแคโรทีนและวิตามินเอในระดับเดียวกับมันเทศมันเทศ ยังมีรสหวานตามธรรมชาติทำให้เหมาะทั้งในเมนูคาวและหวาน ความยั่งยืนของมันเทศ ข้อดีอีกอย่างของมันเทศคือเป็นพืชที่ยั่งยืน เมื่อเปรียบเทียบกับพืชอย่างข้าว และข้าวสาลีมันเทศใช้น้ำน้อยกว่า และสามารถเติบโตในดินที่ขาดสารอาหารได้ดีทำให้เป็นตัวเลือกที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และดีต่อสุขภาพของคุณ
สรุป กินมันเทศทุกวันได้ไหม คำตอบคือได้แต่ต้องกินอย่างพอดีมันเทศอุดมไปด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์แต่การกินมากเกินไปโดยเฉพาะกับอาหารอื่นที่มีวิตามินเอสูงอาจทำให้เกิดภาวะเกินวิตามินเอในร่างกายได้ตราบใดที่คุณสมดุลการบริโภคกับอาหารอื่นๆมันเทศถือเป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมในแต่ละวัน พร้อมสำหรับสูตรอาหารที่สร้างสรรค์ ในส่วนถัดไปเราจะพาคุณไปรู้จักวิธีปรุงมันเทศที่สร้างสรรค์และอร่อยที่คุณสามารถลองทำเองได้ง่ายๆที่บ้านรอติดตามนะคะ มันเทศไม่ได้มีดีแค่สารอาหาร แต่ยังเป็นวัตถุดิบที่หลากหลายที่สุดในครัวของคุณไม่ว่าคุณกำลังมองหาอาหารว่างง่ายๆมื้ออาหารหนักหรือขนมหวานแสนอร่อยมันเทศสามารถตอบโจทย์ทั้งหมดได้มาดูกันว่าคุณสามารถทำอาหารจากมันเทศได้อย่างสร้างสรรค์และน่าทานขนาดไหน
1. เริ่มต้นวันใหม่ด้วยแพนเค้กมันเทศ ใครว่าของอร่อยจะไม่ดีต่อสุขภาพ แพนเค้กมันเทศคือวิธีที่ยอดเยี่ยม ในการเริ่มต้นเช้าวันใหม่ เพียงบดมันเทศต้มสุกผสมกับไข่ แป้งอัลมอนด์เล็กน้อย และอบเชยเล็กน้อย นำไปทอดในกระทะจนสุกเหลืองทองจากนั้นโรยหน้าด้วยผลไม้สด และน้ำผึ้งนิดหน่อยแค่นี้คุณก็จะได้มื้อเช้าที่อร่อยและอุดมด้วยสารอาหาร 2. ขนมปังมันเทศแทนขนมปังแป้งสาลี มองหาทางเลือกที่ไม่มีกลูเตนอยู่หรือเปล่า ขนมปังมันเทศคือตัวเลือกที่สมบูรณ์แบบหั่นมันเทศตามยาวเป็นชิ้นบางๆแล้วนำไปอบหรือปิ้งจนเนื้อนุ่มจากนั้นเติมท็อปปิ้งที่คุณชอบเช่นอะโวคาโดไข่ลวก หรือเนยถั่วผสมเมล็ดเจียทั้งอร่อยและเหมาะสำหรับมื้อเช้าของว่างหรือมื้อกลางวันแบบเบาๆ
3. อิ่มอุ่นด้วยซุปมันเทศ ไม่มีอะไรดีไปกว่าการได้ซดซุปร้อนๆในเย็นวันฝนตกลองซุปมันเทศที่ทำง่ายและอร่อยเพียงนำมันเทศอบจนคาราเมลจากนั้นปั่นรวมกับกะทิขิงสดและจันเทศเล็กน้อยคุณก็จะได้ซุปเนื้อเนียนนุ่มที่อุดมไปด้วยสารอาหาร เพื่อเพิ่มความเผ็ดร้อนลองใส่ผงกะหรี่หรือลูกผักชี 4. โบมันเทศหลากสี หากคุณชอบเตรียมอาหารล่วงหน้าโบมันเทศ Buddha Bowl คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเริ่มต้นด้วยมันเทศอบหั่นเต๋าจากนั้นเพิ่มข้าวกล้องหรือควิโนผักใบเขียวถั่วชิกพีและผักอบอื่นๆที่คุณชื่นชอบราดด้วยซอสทาฮินี่หรือซอสมะนาวเพื่อเพิ่มรสชาติคุณสามารถปรับเปลี่ยนส่วนผสมได้ตามที่มีในตู้เย็น
5. มันเทศทอดกรอบแบบ healthy อยากได้ของว่างกรอบๆไหม ลองมันเทศทอดกรอบแบบโฮมเมด เพียงหั่นมันเทศเป็นแผ่นบางๆคลุกน้ำมันมะกอกเล็กน้อย โรยเกลือทะเลและนำไปอบจนกรอบคุณสามารถเพิ่มเครื่องเทศ เช่นปาปริกาผงกระเทียมหรืออบเชยเพื่อเพิ่มรสชาติมันเทศกรอบเหมาะสำหรับจิ้มกับกัวคาโมเลฮัมมุส หรือซอสโยเกิร์ต 6. มันเทศบดแบบคลาสสิก มันเทศบดเป็นเมนูที่ยอดเยี่ยมแทนมันฝรั่งบดต้มหรืออบมันเทศจากนั้นบดให้เนียนใส่ นมสดหรือครีมเล็กน้อย เนยและจันเทศ หากต้องการรสชาติแบบเผ็ดลองใส่กระเทียมอบหรือชีสพาเมซานมันเทศบดเหมาะกับไก่อบหรือปลาย่าง
7. ขนมหวานจากมันเทศ รู้หรือไม่ว่ามันเทศสามารถใช้ทำขนมได้ ด้วยรสหวานตามธรรมชาติมันเทศเหมาะสำหรับบราวนี่พายหรือแม้แต่ไอศกรีมสำหรับบราวนี่ลองบดมันเทศแล้วผสมกับผงโกโก้แป้งอัลมอนด์และน้ำเชื่อมเมเปิลเล็กน้อยสำหรับพายมันเทศให้ผสมมันเทศบดกับไข่น้ำตาลและเครื่องเทศเช่นอบเชยและลูกจันเทศจากนั้นอบในแป้งพายที่กรอบนุ่ม 8. เส้นบะหมี่มันเทศ ชอบพาสต้าแต่กำลังมองหาตัวเลือกที่เบากว่า ลองใช้มันเทศทำเส้นบะหมี่ดูเพียงใช้เครื่องสเตอริไลเซอร์ทำเส้นจากมันเทศดิบจากนั้นผัดในน้ำมันมะกอกกระเทียมและผักสดเติมซอสมารินาราหรือเพสโต้เพื่อความอร่อยแบบสุขภาพดี
9. สมูทตี้มันเทศ ใช่แล้วคุณสามารถดื่มมันเทศได้ ต้มมันเทศแล้วทิ้งไว้ให้เย็นจากนั้นปั่น กับนมอัลมอนด์กล้วยแช่แข็งในถั่วและอบเชยคุณจะได้สมูทตี้ที่ครีมมี่และอุดมด้วยสารอาหารเหมาะสำหรับมื้อเช้าหรือหลังออกกำลังกาย 10. มันเทศอบง่ายๆแต่คลาสสิก บางครั้งเมนูที่ง่ายที่สุดกลับดีที่สุด หั่นมันเทศเป็นชิ้นเต๋าคลุกกับน้ำมันมะกอกเกลือพริกไทย และเครื่องเทศที่คุณชอบ เช่นปาปริกายี่หร่าหรือโรสแมรี่จากนั้นนำไปอบจนกรอบนอกนุ่มในมันเทศอบเหมาะสำหรับเป็นเครื่องเคียงหรือใส่ลงในสลัดและโบว์อาหาร
คุณจะเริ่มเมนูไหนก่อน มันเทศเป็นวัตถุดิบที่หลากหลายและไม่มีวันน่าเบื่อไม่ว่าคุณจะอบบดหรือทำขนมหวานมันเทศจะช่วยเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับมื้อของคุณ คุณเคยลองเมนูเหล่านี้หรือยัง หรือมีสูตรที่คุณชื่นชอบเป็นพิเศษ มาแชร์ไอเดียของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากได้ยินเรื่องราวของคุณ
มันเทศเป็นหนึ่งในอาหารที่มีประโยชน์ที่สุดที่คุณสามารถเพิ่มเข้าไปในเมนูของคุณได้แต่เช่นเดียวกับสิ่งอื่นๆ ในชีวิตการบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมคือกุญแจสำคัญมาดูกันเนาะว่าอะไรคือข้อเสียที่อาจเกิดขึ้นจากการกินมันเทศมากเกินไปและวิธีที่คุณสามารถหลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ในขณะที่ยังคงได้รับประโยชน์จากมันเทศอย่างเต็มที่ 1. การได้รับวิตามินเอเกินความจำเป็น มันเทศขนาดกลาง1หัวสามารถให้วิตามินเอได้มากกว่า 400% ของปริมาณที่แนะนำในแต่ละวันแม้ว่านี่จะยอดเยี่ยมสำหรับดวงตาผิว และระบบภูมิคุ้มกันของคุณแต่การบริโภควิตามินเอในปริมาณมากเกินไปในระยะยาวอาจนำไปสู่ความเป็นพิษได้ โดยเฉพาะหากคุณกินอาหารหรืออาหารเสริมที่มีวิตามินเอสูงร่วมด้วย ภาวะพิษจากวิตามินเอหรือที่เรียกว่าไฮโปวิตามิโนซิสเอเกิดขึ้น เมื่อวิตามินเอซึ่งเป็นวิตามินที่ละลายในไขมันสะสมในตับมากเกินไปอาการที่อาจเกิดขึ้นได้แก่เวียนศีรษะคลื่นไส้ปวดศีรษะ และในกรณีร้ายแรงอาจทำให้เกิดความเสียหายต่อตับได้อย่างไรก็ตามนี่ไม่ได้หมายความว่าคุณควรหลีกเลี่ยงมันเทศแต่ควรบริโภคในปริมาณที่พอดีและควรสมดุลกับอาหารชนิดอื่นๆ
2. การสะสมของเบตาแคโรทีนและการเปลี่ยนสีผิว คุณเคยเห็นใครที่มีสีผิวอมส้มหรือไม่ ภาวะนี้เรียกว่าเคราติเมียซึ่งเกิดขึ้นเมื่อคุณบริโภคเบตาแคโรทีนในปริมาณมาก ซึ่งเป็นสารที่ทำให้มันเทศมีสีส้มสดใส เคราติเมียไม่เป็นอันตรายและสามารถแก้ไขได้ด้วยการลดการบริโภคอาหารที่มีเบตาแคโรทีนสูง แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนว่าคุณอาจบริโภคอาหารที่มีสารนี้มากเกินไปการกินมันเทศสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งแทนที่จะกินทุกวันอาจช่วยหลีกเลี่ยงปัญหานี้ได้ 3. ผลกระทบต่อน้ำตาลในเลือดสำหรับบางคน แม้ว่ามันเทศจะมีดัชนีน้ำตาลต่ำกว่ามันฝรั่งขาว แต่มันเทศยังคงเป็นแหล่งของคาร์โบไฮเดรตสำหรับผู้ป่วยเบาหวานหรือผู้ที่มีภาวะดื้อต่ออินซูลินการกินมันเทศในปริมาณมากเกินไปในมื้อเดียวอาจทำให้น้ำตาลในเลือดเพิ่มขึ้น เคล็ดลับสำคัญคือการควบคุมปริมาณลองจับคู่มันเทศกับโปรตีนและไขมันดีเช่นอกไก่ย่างหรืออะโวคาโดเพื่อชะลอการดูดซึมคาร์โบไฮเดรตและป้องกันการพุ่งขึ้นของน้ำตาลในเลือดนอกจากนี้วิธีการปรุงอาหารก็มีผลการต้มมันเทศส่งผลต่อน้ำตาลในเลือดน้อยกว่าการอบหรือทอด
4. โพแทสเซียมสูงในบางภาวะสุขภาพ มันเทศเป็นแหล่งที่ดีของโพแทสเซียม ซึ่งช่วยควบคุมความดันโลหิต และสมดุลของของเหลว ในร่างกายแต่สำหรับผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับไตการบริโภคโพแทสเซียมมากเกินไปอาจเป็นปัญหาได้หากไต ไม่สามารถกำจัดโพแทสเซียมส่วนเกินได้อาจนำไปสู่ภาวะไฮเปอร์คลีเมีย ซึ่งเป็นภาวะที่ทำให้หัวใจเต้นผิดปกติ และเกิดภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงได้ หากคุณมีภาวะสุขภาพที่เกี่ยวข้องกับไต ปรึกษาแพทย์เกี่ยวกับปริมาณโพแทสเซียมที่เหมาะสมสำหรับคุณ 5. ความไวต่อใยอาหาร ใยอาหารเป็นหนึ่งในประโยชน์ที่โดดเด่นของมันเทศ แต่สำหรับบางคนที่มีระบบย่อยอาหารไว หรือมีภาวะเกี่ยวกับลำไส้การกินใยอาหารในปริมาณมาก อาจทำให้เกิดอาการท้องอืดหรือไม่สบายท้องได้หากคุณไม่คุ้นเคยกับการบริโภคใยอาหารในปริมาณมาก ลองเพิ่มมันเทศในอาหารของคุณทีละน้อย เพื่อให้ระบบย่อยอาหารปรับตัว
6. สารตกค้างจากยาฆ่าแมลง แม้ว่ามันเทศจะถือว่าเป็นพืชที่มีความเสี่ยงต่ำต่อสารเคมีตกค้าง แต่ก็ยังเป็นความคิดที่ดีที่จะเลือกมันเทศออร์แกนิกหากเป็นไปได้ โดยเฉพาะหากคุณวางแผนที่จะกินเปลือกล้างและขัดมันเทศอย่างละเอียดก่อนปรุงอาหารเพื่อขจัดสิ่งตกค้างที่อาจเกิดขึ้น วิธีหลีกเลี่ยงการบริโภคเกินขนาด ตอนนี้เราได้สำรวจข้อควรระวังแล้วลองมาดูวิธีที่คุณสามารถเพลิดเพลินกับมันเทศได้โดยไม่ต้องกังวล ควบคุมปริมาณ จำกัดปริมาณการบริโภคมันเทศประมาณ 1 หัวขนาดกลางต่อมื้อ สมดุลอาหาร จับคู่มันเทศกับผักชนิดอื่นๆ โปรตีนและธัญพืชเพื่อให้ได้สารอาหารหลากหลาย เปลี่ยนวิธีการปรุงอาหาร สลับระหว่างการต้มการอบและการนึ่งเพื่อรักษาสมดุลของดัชนีน้ำตาล ใส่ใจกับอาหารเสริม หากคุณกำลังรับประทานอาหารเสริมหรือวิตามินที่มีวิตามินเอสูงพิจารณาลดปริมาณการบริโภคมันเทศลง สมดุลคือกุญแจสำคัญ มันเทศเป็นส่วนเสริมที่ยอดเยี่ยมในอาหารของคุณ ซึ่งมอบประโยชน์นับไม่ถ้วนเมื่อบริโภคในปริมาณที่เหมาะสมด้วยการควบคุมปริมาณและใส่ใจกับการรับประทานอาหารคุณสามารถเพลิดเพลินกับข้อดีทั้งหมดของมันเทศโดยไม่มีข้อเสียใดๆ หากพร้อมแล้วเรามาต่อกันด้วยประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่น่าสนใจของมันเทศในส่วนถัดไป
มันเทศไม่เพียงแต่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่น นวัตกรรม และความเชื่อมโยงทางวัฒนธรรม ทั่วโลกรากพืชธรรมดานี้ได้หล่อเลี้ยงอารยธรรม สร้างแรงบันดาลใจ ให้กับประเพณีการทำอาหาร และมีบทบาทสำคัญในการพัฒนาเกษตรกรรมมาดูประวัติศาสตร์ อันยาวนานและความสำคัญทางวัฒนธรรมของมันเทศกัน 1. จุดกำเนิดในอดีต มันเทศถูกปลูกมานานกว่า 5,000 ปี โดยมีต้นกำเนิดในอเมริกากลาง และอเมริกาใต้หลักฐาน ทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่าชนพื้นเมืองในเปรูและเม็กซิโกในปัจจุบัน เป็นผู้ปลูกและบริโภคมันเทศ เป็นกลุ่มแรกสำหรับอารยธรรมเหล่านี้มันเทศไม่เพียงแต่เป็นอาหารแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของพิธีกรรมทางศาสนาและเครือข่ายการค้า ความสามารถของมันเทศในการเติบโตในภูมิอากาศที่หลากหลาย และดินที่ขาดสารอาหารทำให้มันเป็นแหล่งอาหารสำคัญสำหรับหลายชุมชน อีกทั้งความทนทานต่อความแห้งแล้งและโรค ยังทำให้มันเทศเป็นพืชที่ช่วยให้มั่นใจได้ถึงความมั่นคงทางอาหารในช่วงเวลาที่ยากลำบาก 2. การแพร่กระจายไปทั่วโลกผ่านการสำรวจ ในศตวรรษที่ 15 และ 16 มันเทศเริ่มต้นการเดินทางรอบโลกผ่านนักสำรวจชาวยุโรป เช่นคริสโตเฟอร์โคลัมบัส และผู้ตั้งถิ่นฐานชาวสเปนพวกเขานำมันเทศไปยังยุโรป ซึ่งได้รับความนิยมอย่างรวดเร็ว เนื่องจากรสชาติหวานและคุณค่าทางโภชนาการ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 มันเทศได้เดินทางไปยังเอเชีย ซึ่งกลายเป็นพืชหลักในประเทศต่างๆ เช่นญี่ปุ่นจีน และฟิลิปปินส์ในญี่ปุ่น มันเทศที่รู้จักกันในชื่อซัตสึมิโมะได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้ช่วยชีวิต ในช่วงที่เกิดความอดอยากปัจจุบันมันเทศยังคงเป็นส่วนสำคัญของเทศกาลฤดูใบไม้ร่วง และมักถูกนำมาย่างเพื่อเป็นของว่างในฤดูหนาว
ในแอฟริกามันเทศถูกนำเข้ามาผ่านเส้นทางการค้าข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเกษตรกรชื่นชมความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมท้องถิ่น และมันเทศกลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการต่อสู้กับความไม่มั่นคงทางอาหาร โดยเฉพาะมันเทศเนื้อสีส้มที่มีเบตาแคโรทีนสูงได้รับการส่งเสริมในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเพื่อแก้ปัญหาการขาดวิตามินเอในหลายชุมชน 3. สัญลักษณ์แห่งความสบายและประเพณี ในสหรัฐอเมริกามันเทศมีบทบาทสำคัญในประเพณีการทำอาหาร โดยเฉพาะในวันขอบคุณพระเจ้าเมนูอย่างมันหวานเคลือบน้ำตาลและพายมันเทศกลายเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในวันหยุด ซึ่งสื่อถึงความอบอุ่นครอบครัวและการอยู่ร่วมกัน แต่มันเทศไม่ได้จำกัดอยู่แค่ในเทศกาลเท่านั้นในอาหารภาคใต้ของสหรัฐอเมริกามันเทศได้รับการเฉลิมฉลองตลอดทั้งปีมักถูกนำไปอบบดหรือทำเป็นมันฝรั่งทอดกรอบความหลากหลายในการปรุงทำให้มันเทศเป็นส่วนผสมที่ได้รับความนิยมในหลายวัฒนธรรมตั้งแต่แกงแบบแคริบเบียนไปจนถึงคาโมเตคิวของฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นมันเทศเคลือบน้ำตาล 4. มันเทศในภาคเกษตรกรรมสมัยใหม่ ปัจจุบันมันเทศปลูกในทุกทวีปยกเว้นแอนตาร์กติกาทำให้เป็นหนึ่งในพืชหัวที่ปลูกกันอย่างแพร่หลายที่สุดในโลกประเทศจีนเป็นผู้นำในการผลิตมันเทศทั่วโลกตามมาด้วยไนจีเรียและแทนซาเนีย ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมางานวิจัยด้านการเกษตรได้มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาพันธุ์มันเทศที่ทนต่อโรคและให้ผลผลิตสูงเพื่อตอบสนองความต้องการของประชากรที่เพิ่มขึ้นข้อดีด้านสิ่งแวดล้อมของมันเทศก็ได้รับการยอมรับมากขึ้นเช่นกันมันเทศใช้น้ำน้อยกว่าพืชหลากหลายชนิดและยังช่วยปรับปรุงคุณภาพของดินทำให้เป็นตัวเลือกที่ยั่งยืนสำหรับเกษตรกร
5. มันเทศในกระแสสุขภาพยุคใหม่ นอกเหนือจากภาคการเกษตรมันเทศได้กลายเป็นดาวเด่น ในกระแสรักสุขภาพยุคใหม่ ด้วยโปรไฟล์สารอาหารที่อุดมไปด้วย และความหลากหลายในการปรุงอาหารมันเทศ จึงเป็นที่ชื่นชอบของคนรักสุขภาพ และนักโภชนาการตั้งแต่การรับประทานอาหารแบบเพลีอไปจนถึงวีแกนมันเทศ ได้รับการยอมรับว่าเป็นแหล่งพลังงานที่สะอาดสนับสนุนสุขภาพลำไส้และเพิ่ม ความหวานตามธรรมชาติให้กับมื้ออาหาร 6. การเฉลิมฉลองทางวัฒนธรรมเกี่ยวกับมันเทศ ทั่วโลกมันเทศไม่ได้เป็นเพียงอาหารแต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลและประเพณี ญี่ปุ่น ในฤดูใบไม้ร่วงรถเข็นขายมันเทศย่าง ยากิอิโมะเป็นสิ่งที่ชวนให้นึกถึงความทรงจำในวัยเด็กสำหรับใครหลายคน จีน มันเทศต้มเป็นของว่างฤดูหนาวที่อบอุ่นและเรียบง่าย ฮาวาย มันเทศสีม่วง หรืออูอาล่าเป็นส่วนสำคัญของอาหารฮาวายเช่นในเมนูดั้งเดิมอย่าง พอย 7 เรื่องสนุกๆเกี่ยวกับมันเทศ คุณรู้ไหมว่ามันเทศไม่ได้เป็นพืชตระกูลเดียวกับมันฝรั่ง มันเทศอยู่ในตระกูลผักบุ้ง Morning Glory ไม่ใช่ตระกูลโซลเนซีเช่นมันฝรั่ง ศูนย์มันเทศนานาชาติในเปรูมีคอลเลกชันพันธุ์มันเทศที่ใหญ่ที่สุดในโลกมากกว่า 8,000 สายพันธุ์ ในยุโรปสมัยก่อนมันเทศเคยถือว่าเป็นอาหารหรูหราที่สงวนไว้สำหรับชนชั้นสูง มันเทศ อาหารหลักที่ยืนหยัดผ่านกาลเวลา ตั้งแต่อารยธรรมโบราณไปจนถึงกระแสรักสุขภาพยุคใหม่ มันเทศได้พิสูจน์แล้วว่าเป็นหนึ่งในอาหาร ที่ได้รับความนิยม และหลากหลายที่สุด ในโลกการเดินทางข้ามทวีป และวัฒนธรรมของมันเทศ เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความสำคัญและความยืดหยุ่นของมัน แล้วคุณล่ะเคยลองมันเทศจากอาหารหลากหลายวัฒนธรรม หรือยังมาแชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเราอยากรู้ว่ามันเทศมีบทบาทในชีวิตคุณอย่างไร
เราได้สำรวจทุกแง่มุมของมันเทศตั้งแต่คุณประโยชน์ทางสุขภาพที่ทรงพลังความหลากหลายในการทำอาหารไปจนถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานและความสำคัญทางวัฒนธรรมตอนนี้ได้เวลารวบรวมทุกอย่างไว้ด้วยกันพร้อมข้อแนะนำที่คุณสามารถนำไปใช้ได้จริง มันเทศไม่ใช่แค่อาหารแต่เป็นการยกระดับไลฟ์สไตล์ของคุณมันช่วยปกป้องดวงตาเสริมสร้างระบบย่อยอาหารรักษาระดับน้ำตาลในเลือดและเพิ่มภูมิคุ้มกันประวัติศาสตร์อันยาวนานของมันเทศยังเตือนเราถึงความสำคัญในหลากหลายวัฒนธรรมและศักยภาพในการสร้างชีวิตที่ยั่งยืนและมีสุขภาพดี ทำไมมันเทศถึงคู่ควรกับชีวิตของคุณ ถ้าคุณกำลังมองหาวิธีเสริมสร้างสุขภาพมันเทศคือจุดเริ่มต้นที่สมบูรณ์แบบมันเทศมีราคาย่อมเยาหาได้ง่ายและสามารถปรุงอาหารได้หลากหลายตั้งแต่แพนเค้กในมื้อเช้าไปจนถึงซุปครีมเครื่องเคียงเอียบและขนมหวานมันเทศสามารถเติมเต็มทุกมื้อของคุณ นอกจากนี้การเพิ่มมันเทศลงในอาหารไม่ได้เพียงแค่บำรุงร่างกายของคุณแต่ยังช่วยสนับสนุนเกษตรกรรมที่ยั่งยืนและความมั่นคงทางอาหารระดับโลก ความท้าทายสำหรับคุณลองมันเทศสัก1 สัปดาห์ นี่คือความท้าทายสำหรับคุณ ลองเพิ่มมันเทศในมื้ออาหารของคุณวันละ1มื้อเป็นเวลา1 สัปดาห์ไม่ว่าจะเป็นเครื่องเคียงง่ายๆโบมันเทศหลากสีหรือแม้แต่ขนมหวานลองสร้างสรรค์เมนูจากมันเทศและดูว่ามันเปลี่ยนพลังงานและความรู้สึกของคุณได้อย่างไร เมื่อคุณลองแล้วอย่าลืมแบ่งปันประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างรู้สึกอย่างไร เมนูไหนกลายเป็นเมนูโปรดของคุณและถ้าคุณค้นพบวิธีใหม่ๆในการทำมันเทศมาแบ่งปันกับเราเราอาจนำสูตรของคุณไปแชร์ในวิดีโอครั้งหน้า
แต่นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางในโลกแห่งสุขภาพ และโภชนาการของเราในวิดีโอต่อไปเราจะพาคุณไปสำรวจซูเปอร์ฟู้ดตัวใหม่ ที่น่าสนใจซึ่งมีขนาดเล็กสีเขียวและอัดแน่นไปด้วยโปรตีนคุณพอจะเดาได้ไหมว่ามันคืออะไร กด subscribe ไว้เลยเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆจากเรา ถ้าคุณพบว่าข้อมูลในวิดีโอนี้มีประโยชน์แสดงการสนับสนุนของคุณด้วยการกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนหรือครอบครัวที่อาจได้รับประโยชน์จากเนื้อหานี้อย่าลืมกด subscribe และเปิดการแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตเนื้อหาใหม่ จากเราการเดินทางสู่สุขภาพที่ดีคือเป้าหมายของเรา และเราพร้อมสนับสนุนคุณในทุกย่างก้าว
โปรดจำไว้ว่าสุขภาพคือผลลัพธ์ของการเลือกเล็กๆอย่างต่อเนื่องในทุกวันโดยการเลือกอาหารอย่างมันเทศคุณกำลังลงทุนในตัวเองที่แข็งแรงมีพลังและสดใสมากขึ้น ขอบคุณที่มาร่วมกับเราในวันนี้ขอให้คุณมีสุขภาพดีและมีแรงบันดาลใจจนกว่าจะพบกันใหม่ในครั้งหน้าอย่าลืมเลือกสิ่งที่ทำให้คุณชอบไหว้ตัวเองที่ดีที่สุดเรื่อยๆแล้วเจอกันในวิดีโอต่อไปค่ะ